สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันอังคารที่ 19 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจว่ากันด้วยเรื่องของราคายางพารานะครับตอนนี้ก็มีราคาสูงที่สุดในรอบ 7 ปีเลยเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับคุณณกรณ์ ตรรกวิรพัทธ์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของการเตรียมเก็บค่าธรรมเนียมการใช้บัตรเครดิต ในต่างประเทศนะครับโดยจะคิดค่าธรรมเนียม1% ซึ่ง นอกจากนี้ยังอาจจะมีการทบทวนเรื่องเกณฑ์การจ่ายชำระคืนขั้นต่ำด้วยนะครับในพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงแหล่งทุนนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับนางสาวประภากรรัตนเศรษฐ์รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่ม ลงทุนและบริหารการเงินได้เข้ารับรางวัล SOE Bond Contributor และก็รางวัล State Owner Enterprise ESG Bond of the Year นะครับซึ่งเป็นการประกาศรางวัลในงานมอบรางวัลตราสารหนี้ยอดเยี่ยมแห่งปี 2566 หรือว่าไทย BMA Best Bond Award 2023 นะครับซึ่งจัดโดยสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย รางวัลนี้ เป็นการมอบให้กับสถาบันการเงินที่ได้รับการจัดสรรและจัดจำหน่ายพันธบัตรรัฐวิสาหกิจที่กระทรวงการคลังเป็นผู้จัดหาในตลาดแรกทุกรุ่นสูงสุดในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 นะครับ และภายในงานเดียวกันนี้ธนาคารออมสินยังได้รับรางวัล State Owner Enterprise ESG Bond of the Year ซึ่งเป็นรางวัลที่ มอบให้แก่ตราสารหนี้รัฐวิสาหกิจที่ออกภายใต้กรอบของการระดมทุนเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมและความยั่งยืนในฐานะที่ธนาคารออมสินนั้นเป็นผู้จัดการจำหน่ายพันธบัตรเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยครั้งที่ 1/2566 นะครับ นอกจากนี้ครับธนาคารออมสินยังได้รับรางวัล Best Green Bond Sustainable Finance จากเวทีระดับโลกอย่าง The Asset Triple Award Triple A Award นะครับ 2024 ซึ่งจัดโดย The Asset นิตยสารการเงินชั้นนำของเอเชียนะครับโดยธนาคารออมสินและธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในบทบาทของ Green Structuring Advisor Book Runner and REIT Manager นะครับในฐานะผู้จัดการจัดจำหน่ายพันธบัตรเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือว่า Green Bond ของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ Box Set Diary จากธนาคารออมสินนะครับจำนวน1รางวัลเท่านั้นเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและส่งคำตอบกลับมาในรูปแบบของ Inbox นะครับแต่ทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้ด้วยเช่นกันนะครับและนอกจากนี้ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการ อเนกประสงค์เพื่อการอุปโภคบริโภคหรือชำระหนี้สินอื่นๆนะครับโดยจะให้วงเงินสินเชื่อ ไม่เกิน 500,000 บาทมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน10 ปีด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์เพื่อการอุปโภคบริโภคหรือการชำระหนี้สินอื่นๆนะครับซึ่งธนาคารจะมีวงเงินสินเชื่อจำนวน 500,000 บาทด้วยกัน แล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน10 ปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์เพื่อการอุปโภคบริโภคหรือชำระหนี้สินอื่นๆซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน10 ปีเนี่ยนะครับคำถามคือธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่18มีนาคม2567นะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดเพชรบุรีก็ขอแสดงความยินดีกับคุณไพลินด่านสวรรค์นะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของราคายางพารากับคุณณกร ตรรกวิรพัทธ์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนะครับอีกสักครู่หนึ่ง ราคายางตอนนี้ ก็ขึ้นมากิโลละ90 บาทนะครับเป็นราคายางพารา น้ำยางดิบนะครับซึ่งยังมีอะไรที่ต่อเนื่องจากนั้นอีกซึ่งก็น่าสนใจครับเพราะว่า ราคาที่ประกาศออกมาเนี่ยคุณผู้ฟังครับ เป็นราคายางที่ซื้อขายผ่านสำนักงานตลาดกลางยางพาราของการยางแห่งประเทศไทยนะครับราคารับซื้อ ถ้าเป็นยางแผ่นรมควันจะอยู่ที่กิโลกรัมละ90 บาท9 สตางค์สูงที่สุดในรอบ85 เดือนหรือว่า7 ปีกับอีก1 เดือนนะครับซึ่งก็ปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและคาดว่าจะยังคงอยู่ในทิศทาง แนวโน้มขาขึ้นต่อไปนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับยางพาราซึ่งจะต้องปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะเดี๋ยวไปคุยกับคุณณกร ตรรกวิรพัทธ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณณกรครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับสวัสดี
ครับ ราคายางเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ผม อัปเดตข้อมูลให้หน่อยนึง เมื่อวานตัวราคายางวันนี้ขึ้นไปถึงถ้าตัวยางลมไปถึง 94.44 แล้วครับแล้วก็น้ำยางสดไปถึง
ครับ
79.50 แล้วก็ยางก้อนถ้วยวันนี้เราถ้า DRC 100นะครับ มันไปที่ 58.6 หรือว่าถ้าเป็นที่ชาวบ้านถ้าซื้อขายกันอยู่ที่ DRC 60 ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 38 บาทนิดๆครับผมนี่คือตัวอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับผม
ครับ ครับ ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับกับราคายางพารา
คือจริงๆต้องเรียนฮะวันนี้เองต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะครับ ตัวของพี่น้องเกษตรกรด้วยปัจจัยหนึ่งสำคัญเนี่ยอยู่ที่เรื่องวันนี้พี่น้องเกษตรกรเองมีการปรับตัวที่ดีนะครับแล้วก็ให้ใจกับเรื่องนี้ตัวพี่น้องเกษตรกรเอง
ครับ
มีความเข้าใจในเรื่องของตลาดมากขึ้นนะครับมีเรื่องการ สื่อสารกันมากขึ้นนะฮะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราเองอาจจะทำในส่วนของข้อมูลแบบที่ว่าลักษณะที่แบบเป็นลักษณะแบบว่าต่างคนต่างทำข้อมูลซึ่งวันนี้ พอมีการสื่อสารที่ดีขึ้นทำให้เราทราบถึงปริมาณ ผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดมากขึ้นปริมาณราคาเนี่ยทำให้พี่น้องมีการตัดสินใจทุกอย่างได้ง่ายขึ้นและดีขึ้นแล้วมีการแชร์ข้อมูลกันทำให้ตลาดโดยรวมเนี่ยเข้าใจข้อมูลกันมากขึ้นเลยต้องขอบพระคุณที่พี่น้องเกษตรกรที่ให้ความร่วมมือกันในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องถึงมาตรการสนับสนุนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนโยบายของรัฐบาลเองที่เข้มงวดเรื่องของสินค้าผ่านแดน
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งความกังวลเรื่องปริมาณผลผลิตเนี่ยซึ่ง ฤดูกาลก็เข้ามามีส่วนเนี่ยอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่างก็ตามปัจจัยหลักนะครับในความเห็นของผมเนี่ยซึ่งมีผลกับราคาค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ก็คือในเรื่องความพร้อมของประเทศไทย
ครับ
นะครับที่จะรองรับในเรื่องของนโยบายแสดงแหล่งกำเนิดผลิตภัณฑ์นะครับแสดงว่าจุดยืนว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้
อืม
มีผลผลิตหรือว่าไม่ได้สนับสนุนการทำ ธุรกิจหรือทำกิจกรรมที่เกิดจากการ บุกรุกป่าหรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมซึ่งอันนี้จะสอดคล้องกับ ความต้องการหรือเทรนด์ของโลกซึ่งให้ความต้องการกับเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้พื้นที่ของการปลูกยางพาราเนี่ยมันน้อยลงไปฮะ
คือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับพื้นที่ของการปลูกยางพาราเนี่ย ต้องเรียนว่า มันมีทั้งพื้นที่ที่เหมาะสมและพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับต้อง
อันนี้ตามความเป็นจริงใช่
ตามความเป็นจริงคือตอนนี้เรากระทรวงเกษตรเองเราพยายามเอาข้อมูลมาแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรว่าถ้ากรณีที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเลยคือเช่นชุดดินไม่เหมาะสมหรือทางการตลาดที่ไม่เหมาะสมมีการขนส่งเนี่ยเราก็พยายามจะบอกว่า
ครับ
แนะนำให้มีการปรับเปลี่ยนเป็นพืชชนิดอื่นนะครับมีโครงการให้
อืม อย่าปลูกเลยนะฮะพูดง่าย
หรือว่าเปลี่ยนไปเป็นหรือเปลี่ยนไปทางที่อื่นที่มันเหมาะสมเพื่อให้ผลผลิตที่ดีกว่านั่นคือเรื่องที่หนึ่งที่เรากำลังทำอยู่แต่ขณะเดียวกันในพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยเราก็พยายามเข้าไปปลูกในเรื่องของอย่างที่ผมเรียนหลายๆครั้งอ่ะทำเรื่องอาชีพเสริมทำในเรื่องทำให้ตัวเขาเองเนี่ย
ๆครับ
เรียกว่า ลดความเสี่ยงหรือไม่ต้องเร่งในเรื่องการขาย
อืม
ในทุกช่วงราคา ทำให้สามารถรอได้และมาตรการเราก็หลายอันก็ทำให้สามารถรอได้ทำให้ พอสินค้าเนี่ยถ้ายังราคาไม่ดียังไม่ต้องเข้าเนี่ย
ครับ
ตลาดก็จะสามารถ ดูในเรื่องของราคามีอำนาจในการต่อรองได้มากขึ้นอันนี้ก็ เป็น
demand supply นะฮะ
ที่ใช่ครับเป็นอีกกลไกหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรก็เข้าใจมากขึ้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ประกอบการมากขึ้นครับพี่
ครับครับตอนนี้เรามีพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ลดลงไปเยอะไหมฮะหรือว่าเพิ่มมากขึ้น
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับพี่น้องเกษตรกรส่วนที่ปลูกยางเนี่ยลดลงไม่เยอะนะครับมีแค่บางส่วนที่ในพื้นที่ที่มันเหมาะสมหรือว่าที่เราไปสนับสนุนที่ไปปลูกไม้ยืนต้นชนิดอื่นก็มีความสนใจนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันพี่น้องเกษตรกรที่ยังปลูกยางเนี่ย
อ่า
ก็มีการปลูกลักษณะที่เป็นปลูกแซมหรือว่ามีการแบ่งครอบไปปลูกพืชอื่นที่ลดความเสี่ยงจากเรื่องราคายางอันเดียวอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นอันนี้ผมว่าเป็นลักษณะการทำเกษตรในเชิงธุรกิจมากขึ้นของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางครับ
ครับ ครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้ราคายางที่ปรับตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันเป็นผลมาจากตลาดโลกด้วยหรือเปล่าคุณณกรณ์ฮะ
ต้องยอมรับเลยครับอันนี้อย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นนะครับวันนี้ประเทศไทยเองเนี่ย ได้มีข้อได้เปรียบทั้งในเรื่องของ ที่เรามีฐานข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเพราะว่าต้องบอกว่าในโลกนี้มีประเทศอยู่แค่ไม่กี่ประเทศซึ่งไทยรวมเป็นหนึ่งในนั้นซึ่งมีหน่วยงานที่รับผิดชอบ
แล้วเป็นเบอร์หนึ่งได้ไหมครับคุณณกร
เราต้องตอบว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆแล้วก็เรามีความพร้อมมากเพราะว่าทั้งในเรื่องของผลผลิตและเรามีองค์กรหน่วยงานภาครัฐเนี่ยคอยดูแลให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนอยู่
อ่าครับ ครับ
ให้เรามีข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรหมดคราวนี้ พอเทรนด์หรือแนวโน้ม ของตลาดเนี่ยซึ่งให้ความสำคัญกับเรื่องข้อมูลมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของให้ความสำคัญกับเรื่องการแสดงแหล่งกำเนิดเนี่ยทำให้เรามีความพร้อมตอนนี้ตลาดของประเทศไทยมีความน่าสนใจมากนะครับทำให้ตอนนี้ตลาดก็คือต่างประเทศแหละดีมานก็พุ่งเข้ามาหาที่ประเทศไทยทำให้ราคาประเทศไทยมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับช่วง
ครับ ฮะ อืมครับทีนี้พอปรับตัวสูงขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะมีปริมาณยางพาราส่งออกได้พอหรือเปล่าฮะพี่น้องเกษตรกรเขาจะปลูกทันไหม กรีดน้ำยางได้ไหมผมใช้คำผิดขอไป
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ฤดูผลัดใบผลผลิต
<laughs> ใช่
ยังออกไม่เยอะแต่ว่ายังไงก็ตามทันทีที่ฝนมาเนี่ยผลผลิตออกเยอะตอนนี้ตลาดมีความต้องการแล้วตลาดเนี่ยแทบจะมาจองออเดอร์ ของผลผลิตจากประเทศไทยไว้รออยู่แล้วเป็นเหตุผลให้ตอนนี้ยิ่ง
ครับ
เป็นเหตุผลให้บอกว่าตลาดมีความต้องการมากซึ่งผมพยายามบอกสื่อสารกับทุกคนว่าช่วงนี้ยังเป็น wintering อยู่นะ
อย่าพึ่งนะ
หลัง จากที่พฤษภาเนี่ยแต่เราจะเปิดการค้าขายกันอย่างเต็มรูปแบบในช่วงผลผลิตมาเต็มแต่ว่าตอนนี้จริงๆต้องเรียนว่าผลผลิตก็ยังมีส่งออกอยู่นะครับไม่ใช่ว่า
ฮะ
เป็นช่วงฤดูผลัดใบไม่มีผลผลิต
เป็นผลมาจากไหนครับผลผลิตจากไหนครับคุณณกร
ผลผลิตก็ยังมีจากฤดูกาลเนี่ยของประเทศไทย
เป็นสต็อกเหรอฮะ
มันมีทั้งสต็อกแล้วก็ในส่วนของมันไม่ได้ว่าผลัดใบพร้อมกันทั้งประเทศที่ฤดูกาลจะไล่ขึ้นมาจากภาคเหนือลงมาภาคใต้
ครับครับครับ อ๋อเหนือลงมาใต้อืม
ใช่ฉะนั้นในช่วงที่บางทีในช่วงใต้ผลัดใบภาคเหนือก็ยังมีหรือภาคใต้บางพื้นที่ก็ยัง มีก็สังเกตได้ว่ายังมียางที่ผ่านตลาดอยู่ครับพี่
ครับ เอาเป็นว่าถ้าคำว่าผลัดใบนี่หมายถึงว่าเขาปิดการกรีดก่อนถูกไหมฮะเพื่อรักษาหน้ายางเอาไว้
ไม่ใช่ว่า ใช่เป็นช่วงที่เราแนะนำว่าถ้ามีผลัดใบก็ควรจะมีการลดปริมาณการกรีดเพื่อรักษาหน้ายาง
อ่า ครับ แม้แต่ราคามันขนาดนี้เนี่ยคุณณกรจะบริหารจัดการจิตใจของพี่น้องยังไง
จริงจริงๆต้องเรียนว่าใจเย็นๆครับเพราะว่าเรายังเชื่อว่า
ราคามันสูงนะฮะ
ราคาเรายังจะทรงตัวอยู่ในลักษณะที่อยู่แหละเราที่แนวโน้มราคายางดีแล้วผมว่าดีไม่ดีถ้ายิ่งช่วงที่
อืม ครับ
หลังจากช่วงผลัดใบเนี่ยตลาดก็จะมาเริ่มมาอย่างเต็มตัวราคายางก็ยังอาจจะมีการปรับตัวในลักษณะที่เป็นในแนวบวกอยู่นะครับช่วงนี้
ครับ ครับแต่จะปรับตัวบวกถึงขั้นไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงยังตอบไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้เรายังตอบไม่ได้ครับแต่เรายังเชื่อว่าตลาดของ
ยังตอบไม่ได้
ผลผลิตประเทศไทยวันนี้มีความต้องการสูงมากครับจากใจความต้องการตลาดโลกครับผม
ครับ ครับเอ๊ะเวลาที่เราจะจำหน่ายนะฮะเราจะใช้วิธีการซื้อขายสต็อกล่วงหน้าหรือเปล่าคุณณพรครับ
วันนี้ มันมีต้องเรียนอีกครับมันมีตัวของผู้ประกอบการนะบางคนเขาเริ่มมีการเขาก็มีการทำเป็น long term contract เป็นการ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ พอช่วงต้องเรียนตรงๆพอช่วงที่ราคาสวิงแบบนี้ช่วงที่ตัวเกษตรกรเองก็มองเห็นและเข้าใจสภาวะตลาดเนี่ยตัวเกษตรตอนนี้มีการในตัวสัญญาล่วงหน้าก็มีการลดปริมาณลงตอนนี้เริ่มจะมีการซื้อขายเป็นตลาดส่งมอบจริงมากขึ้นให้ความสำคัญเพราะราคามันมีความสวิงมีความ
ครับ อืม
น่าลุ้นดีกว่าพี่น้องเกษตรกรมีโอกาสน่าลุ้นมากมากในช่วงนี้ทำให้
ครับ
มีการลดในเรื่องของปริมาณขายล่วงหน้าและตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยพอราคามีการแกว่งตัวลักษณะเนี้ย การขายล่วงหน้าเขาก็ลดความเสี่ยงลงของเขาเช่นเดียวกันครับทำให้ถึง
หมายถึงว่าทั้งผู้ซื้อผู้ขายเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็ถึงได้ผมเรียนพี่น้องเกษตรกรว่าในส่วนที่ผลผลิตออกหลังจากฤดูการผลัดใบเนี่ยนะครับทำให้ ใจเย็นๆได้สำรวจราคาเนี่ยตลาดจะมีความต้องการอยู่แน่นอนครับ
อืม ครับจะมีไปถึงเดือนไหนยังไง
ผมว่ากฎหมายที่ให้ความสำคัญเนี่ยเริ่มต้นแล้วจะบังคับใช้จริงบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบนะไป เมื่อสิ้นปีนี้นะครับฉะนั้น
สิ้นปีนี้ครับ
สิ้นปีนี้กฎหมายตัวนี้จะบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบฉะนั้นผมว่าแนวโน้มหลังจากนี้ไปแนวโน้มราคายางจะยังมีความน่าสนใจอยู่ครับ
ครับ ครับซึ่งแปลว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ปลูกยางแล้วถิ่นกำเนิดเนี่ยไม่ถูกต้องก็ควรจะขอโทษใครที่ปลูกยางในถิ่นกำเนิดที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็ควรจะหยุดซะทำนองนี้นะฮะ
ก็ควรจะ
ถ้าเลิกได้ก็เลิกเถอะ
ทำอาชีพอื่นผสมผสานเข้าไปด้วยดีกว่าครับพี่
ครับ ครับมันจะทำอะไรได้ฮะสวนยางพารา
ครับ ก็จริงๆก็อย่างที่บอกอะในส่วนของตลาดที่ในเรื่องของการใช้ภายในประเทศเองเราก็ยังมีตลาดที่ซับ
อันนั้นได้
และยังมีตลาดที่ในเบื้องต้นที่ยังไม่ได้ เรียกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของเอกสารมากนี้เท่านี้มากนะก็ยังมีในตลาดในส่วนนี้อยู่นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ แต่แนวโน้มมันก็ต้องมาแนวนี้ไม่ใช่เหรอ
มาแนวนี้แต่เพียงแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าไอ้ส่วนที่ของพี่น้องเกษตรกรที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องเนี่ยเป็นโอกาส
อืม
เป็นจุดเปลี่ยน
อันนั้นไม่ต้องกังวลของเขาเลยสบายมาก
อันนั้นเป็นข้อได้เปรียบดีกว่าผมว่า
ข้อได้เปรียบเลยอืมอืมอืมครับครับ
เป็นข้อได้เปรียบคือคนที่ปลูกอยู่ก็ได้ปกติแต่คนที่มีเอกสารตัวนี้จะมีความต้องการมากขึ้น
ครับ อ๋อเอกสารคือไม่ได้มีการรุกป่านะฮะใช้คำนี้เลย
ใช่ถ้าใครที่มีเอกสารซึ่งตอนนี้พี่น้องเกษตรกรที่เราทำงานคู่กันอยู่เนี่ย
อืมอืม ครับ
อยากให้ทุกคนช่วยขอความกรุณาให้ทุกคนช่วยมาปรับ ช่วยมาแจ้งข้อมูลให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็มีการยืนยัน
ครับ
ข้อมูลให้เราเนี่ยสามารถยืนยันกับตัวผู้ใช้ได้นี่แหละ
อืม
สิ่งที่ตัวผู้ใช้หรือตลาดมีความต้องการสูงมากในตอนนี้เรา
ครับ เนี่ยแหละครับผมกลัวตรงนี้นะฮะคุณณกรณ์เพราะว่าถ้าราคามันเกิดสูงขึ้นเนี่ยแล้วปลูกยางกว่าจะกรีดได้มันใช้เวลาเท่าไหร่5
ที่
ปีไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ห้าปีซึ่งถ้าเกิดว่าอีก5 ปีข้างหน้าถ้าสมมติราคามันดีขึ้นมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดราคามันทรงตัวหรือมันเริ่มลดลงเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาอีกเนี่ยมันมีความเสี่ยงมันเราจะทำยังไงดีตรงนี้คุณณกร
คือจริงๆตรงนี้ต้องเรียนก่อนวันนี้มันเป็นโอกาสของมันเป็นโอกาสที่ดีที่ผมเรียนอ่ะมันเป็นโอกาสที่ดีของพี่น้องที่มีเรื่องของกรรมสิทธิ์ถูกต้องอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นี่อย่างผมเรียนแล้วก็ขณะเดียวกันวันนี้ถึงจะบอกว่าถ้าพี่น้องที่มีเอกสารสิทธิ์มีกรรมสิทธิ์ถูกต้องเนี่ยถ้ามีการปรับปรุงข้อมูลให้ดีให้ประเทศไทยมีความน่าสนใจ
เอาให้เคลียร์นะฮะ
เอาให้เคลียร์ในเรื่องนี้เลยผมว่าตอนนี้ตลาดประเทศไทยมีความน่าสนใจมาก
อืม ยาว
ยาว
ยาวแต่ถ้าเกิดจะเป็นเกษตรกรรายใหม่ก่อนจะเริ่มปลูกก่อนจะคิดส่งยางไปขายที่นู่นที่นี่เนี่ยควรจะต้องไปคุยกับทางการยางก่อนไหมฮะเพื่อความสบายใจ
ผมก็แนะนำนะครับจริงๆทางกระทรวงเกษตรเองเราก็สนับสนุนให้พี่น้องให้ความสำคัญกับพี่น้องที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องเป็นระดับแรกแล้วก็ที่สำคัญที่สองก็คือว่าในส่วนของเราอยากทำงานร่วมกันในส่วนพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการปลูกมีการวางแผนการตลาดในการแข่งขันด้วยกันอันนี้กระทรวงเกษตรเราทำในเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
ครับ อืม ครับแสดงว่าถ้าไปคุยกับการยางก่อนเนี่ยการยางจะรู้ว่าพื้นที่เหล่านี้เหมาะไม่เหมาะอะไรยังไงถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับเราอาจจะไม่ให้คำแนะนำตั้งแต่ในการตรวจสอบค่าดินเราเพราะกระทรวงเกษตรเราทำในเรื่องของโครงการที่เราเรียกว่า One Map นะครับก็มีข้อมูลทั้งในเรื่องของชุดดินชุดอากาศความเหมาะสมชุดอากาศและความเหมาะสมในเรื่องของการตลาดในเรื่องของตลาดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราสามารถทำขึ้นมาเพื่อแนะนำพี่น้องเกษตรกรในเรื่องการตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น
ครับครับ ครับ อืม อ่าฮะถ้าคือมันจะอาจจะมีบางแปลงไหมคุณณกรณ์นี่ผมถามความรู้นะว่าแปลงของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาอาจจะปลูกได้แต่ของเราเนี่ยมันอาจจะปลูกไม่ได้ก็ได้เป็นไปได้ไหมฮะ
ก็เป็นไปได้ขึ้นอยู่ชุดดินขึ้นอยู่ความเหมาะสมของชุดดินเพราะว่า
ก็เป็นไปได้อืม ชุดดินที่มีความเหมาะสมอืมอืมอืม
ใช่ครับเพราะว่าค่าของดินเนี่ยมันก็
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
อืม
หรือบางครั้งเนี่ยเราดูไปจนถึงกระถัดของตัวของปริมาณน้ำฝนตัวของโรงงานที่อยู่ใกล้นะครับ
ครับ อ่าอ่าครับ
แต่แนะนำว่า ในชุดดินเนี่ยอาจจะเหมาะกับการปลูกพืชชนิดอื่นมากกว่า
อ่าฮะ
อันนี้เราให้ข้อมูลเป็นทางเลือกกับพี่น้องเกษตรกร
อย่าฝืนเลย
ถ้าต้องทำ ถูกไหมครับเราก็ดูว่าทางไหนที่เป็นข้อมูลที่ดีกว่าและให้ข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดให้พี่น้องเกษตรกรตัดสินใจ
ครับ นี่คือผมถามเผื่อไปนะฮะแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเนี่ยระหว่างเกษตรกรที่นะที่ของเขาเนี่ยเหมาะในการปลูกแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกของการยางกับอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเป็นสมาชิกได้ใช่ไหมฮะแต่ว่า เอกสารมีปัญหาอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงตรงนี้
คือจริงๆทั้งเราเนี่ยเรามีข้อมูลทั้งที่แจ้งข้อมูลนะครับทั้งพี่น้องที่มีการปลูกอยู่แล้วและมีการแจ้งข้อมูลการปลูกยางแล้วก็พี่น้องที่ขึ้นทะเบียนการปลูกยาง
ครับ
คือพี่น้องทั้งหมดที่ขึ้นทะเบียนกับเราเนี่ยเราจะได้สิทธิ์ในเรื่องของเงินทุนสวัสดิการต่างๆซึ่งการยางเนี่ยเราเป็นกองทุนสำหรับช่วยเหลืออยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เรื่องนึงแต่ว่าในส่วนที่เราพยายามให้คำแนะนำว่าในส่วนของพี่น้องที่เอกสารสิทธิ์ถูกต้องเนี่ยอันนี้วันนี้เราบอกว่าเป็นโอกาสที่จะทำให้มีแนวโน้มว่าตัวราคาจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางในเรียกว่าสูงกว่าในส่วนของพี่น้องที่เอกสารสิทธิ์ไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะหลักการเบื้องต้นก่อนทีนี้ถ้าเกิดให้คุณณกรวิเคราะห์เนี่ยจากนี้ไปราคามันจะเป็นยังไงต่อฮะ
คือผม
อีกสักไตรมาสหนึ่งหรือสิ้นปีนี้ก็ได้ฮะคุณณกร
ยังเชื่อว่าราคาแนวโน้มตอนนี้ยังอยู่ในแนวโน้มที่ดีนะครับว่าอย่างที่ผมเรียนว่าพอตลาดนี่เริ่มกฎหมายนี่เริ่มบังคับใช้แล้ววันนี้จะบอกว่าเทรนด์เรื่องของการให้ความสำคัญกับสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเทรนด์ที่ไม่ได้เป็นแค่เฉพาะยุโรปละ
ครับ ครับ
ทวีปอื่นตอนนี้ก็เริ่มทำมาหรือว่ากระทั่งหลายๆประเทศที่มีการทำยางและมีการไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการส่งออกส่งนำเข้าไปยังยุโรปหรือทวีปอเมริกาอะไรต่างๆก็ต้องดำเนินการตามมาตรการลักษณะนี้นะครับซึ่งมองว่าอันเนี้ยการปรับตัวและการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยที่ดีวันนี้จะทำให้อันนี้เป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทย
อืม ครับ อืมครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับเอาเป็นว่าสำคัญที่สุดเนี่ยตอนนี้ ทิศทางของราคาน่าจะยังคงปรับตัวขึ้นอย่างน้อยๆหรือว่าทรงๆฮะอย่างน้อยๆช่วงนี้
ผมคิดว่าอยู่ในแนวที่ดีนะครับ
แนวโน้มที่ดี ครับ
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวพอเปิดหน้ากรีดยางนี่จะเป็นยังไงฮะราคา
ผมคิดว่าก็น่าจะยังทรงตัวอยู่นะ
ยังทรงตัว
ครับผม
แล้วมันจะทรงอีกนานไหมมันกรีดยางเดี๋ยวของมันจะเข้ามาเยอะในตลาดเนี่ย
ยังไม่น่ามีความกังวลครับอย่างที่ผมเรียนกฎหมายตอนนี้ทุกคนแย่งในตลาดของประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
ครับ
ผมอยากให้พี่น้องใจเย็นๆไปได้เลย
ครับไม่ต้องรีบร้อนขายนะฮะตอนนี้ใจเย็นก่อน
ครับผม
ครับถ้าเกิดว่าสมมติไป เห็นราคามันดีแล้วไปกรีดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับต้นยางอะตอนนี้
จริงๆต้องเรียนว่าถ้ากรีดก็กรีดได้ไม่ได้มีประเด็นเพียงแต่ว่าเหมือนกับในช่วงที่พักใบเนี่ยเป็นช่วงที่ต้นไม้อาจจะไม่มีความสมบูรณ์
เขาไม่พร้อมนะฮะพูดง่าย
เขายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่ากรีดก็กรีดได้แต่ว่าจริงๆถ้าตามคำแนะนำของเราอ่ะเราอยากให้มีการช่วงพักเพื่อให้เขามีความพร้อมมาก
นั่นดิครับแล้วต้นไม้มันจะโทรมไหมฮะถ้าเกิดว่าเราไปกรีดตอนนี้
อันนี้เราก็เป็นคำแนะนำของเราว่าอยากให้มีช่วงพักอยู่แล้วอันนี้แต่ว่าวันนี้อย่างที่ผมเรียนน่ะหลายๆพื้นที่ก็พอราคาได้ก็หลายๆพื้นที่ก็ใช้วิธีการบำรุงเอาครับพี่
บำรุงเอาเหรอฮะ
หลายๆคนก็ใช้วิธีการบำรุงดูแลให้ดีๆกันรดน้ำให้ได้ใส่ปุ๋ยให้ได้ครับพี่
โอ้แล้วมันจะเสี่ยงต่อการที่มันจะโทรมก่อนถึงกำหนดที่มันจะตัดด้วยฮะ
ในระยะ
ระยะยาวระยะยาวใช่
ยาว หลายหลายคนมองว่าอย่างนั้นแต่ผมมองคิดว่าจริงๆในส่วนของต้นยางเองเนี่ย ผลผลิตเนี่ยถ้าเราปล่อยให้เขาอยู่ในต้นเนี่ยนะครับก็เขามีความสมบูรณ์เนี่ยบางทีเราไม่ต้องกรีดถี่หรอกกรีดน้อยลงก็ได้ผลผลิตที่ใกล้เคียงกันได้ครับอันนี้
ครับ อ่า หรืออาจจะต้องปลูกแปลงหนึ่งอาจจะ ใช้วิธีการให้มันหมุนเวียนใช่ไหมฮะหมุนเวียนให้ได้
สลับกรีด สลับกรีดหรือว่าในส่วนของบริหารจัดการหน้ากรีด
ครับ
ซึ่งอย่างนี้ เราพยายามให้คำแนะนำนะครับหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการกรีดหน้าสั้น กรีดหน้าบนนะครับแล้วก็มีการทำหลายๆอย่างเพื่อมีการยืดอายุเพราะว่าตอนนี้เรามีความเรานโยบายใหม่ของเราเราพูดว่าตอนนี้เราพยายามไปยืดอายุของต้นยาง
ครับ
นะจากที่เดิม 25 ปีให้ไปได้ถึงสัก 40 ปีอันนี้เพื่อ
อ๋อฮะ
ว่าตัวพี่น้องเกษตรกรจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องการกรีดใหม่เอาเทคนิคใหม่ๆเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการสวนครับ
5 ปี ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่คุณณกรครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณณกร ตรรกวิรพัทนะครับผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยเรื่องราวของราคายางพารานะครับตอนนี้ก็ราคาปรับตัวขึ้นมาสูงที่สุดในรอบ7 ปีเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงแหล่งทุนเรื่องของการเตรียมเก็บค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตนะครับกรณีที่ไปใช้จ่ายในต่างประเทศโดยจะเก็บเพิ่มเก็บค่าธรรมเนียม1% แล้วก็อาจจะมีการทบทวนเรื่องเกณฑ์การชำระขั้นต่ำด้วยนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณณัฐพงศ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงแหล่งทุนส่วนคำถามวันนี้ครับ เราถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์นะครับซึ่งสามารถนำไปใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคหรือว่าการชำระหนี้สินอื่นๆได้สินเชื่อนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับคำถามคือจะมีวงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ